ตอนนี้อยู่ที่ ภูหินร่องกล้านะครับ อันนี้ผาบอกรัก ครับผมที่ ภูหินร่องกล้าแล้วนะครับเขาจะบอกไว้หมดเลย โอ้นี่เลยให้แบบให้นักท่องเที่ยวมีความรู้ไปด้วยนะ
3, 2, 1.
อันนี้มีบันไดลงไปด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ลงไปไหน
ของไส้เดือน
นี่ต้นสน เหมือนคนแก่ปะ <laughs> นี่แม่บ้านนะครับ ยังไม่มีอุปกรณ์ถ่ายรูปต้องขออภัยด้วยนะครับ ธรรมชาติมากครับ ภูหินร่องกล้าเรา จังหวัดพิษณุโลก ลมเย็นมาก อันนี้อะไรเธอ อ๋อ คนแก่จะถ่ายรูป <laughs> อันนี้ผาไททานิกนะครับผม มีหลายผานะ เดี๋ยวพาเดิน ชม นี่ มันจะเหมือนหัวเรือไททานิกนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยไปหรอก โห ธรรมชาติสร้างเองนะครับ นี่ครับ ผา ไททานิก เดี๋ยวเราไปกันต่อ อันนี้ผาอะไร ผาฮิปโปหินนะครับผม ต่อไปผาฮิปโปหิน เดี๋ยวถ่ายกล้องหลังให้ดูนะ ผาฮิปโปหินนะครับ <laughs> อันนี้เป็นผาอีโปนะครับผม แหล่งท่องเที่ยวพิษณุโลกมีเยอะเลยนะครับ เปิดใจดู ไม่เสียหายแน่นอนครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ อยากจะไปลานหิน ตอนนี้ กำลังเดินทางไปอีกที่หนึ่งนะครับผม ที่นี่สวยมาก เขาเรียกว่าอะไรนะเธอ ที่เธอ อะไรโครงการปลูกต้นไม้ใช่ไหม ต้องลองมานะครับผม โคตรสวย สวยเหมือนแฟนผมอะ นี่ครับ โอ้มีน้ำไหลมาด้วย อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับผม ของผมแล้วก็แฟนผมนะครับ ระวังลื่นนะครับ มากันแล้ว อันนี้เป็นลานหินนะครับ นี่คือลานหิน ใช่ เฮ้ย แต่มันมีทางเดียวเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเดินตรงไปเลยนะครับ เป็นลานหินที่แบบกว้างมาก แปลว่าเมื่อก่อนนะมันก็แบบ คงจะไหลมาเนาะ ตรงนี้ก็จะแฉะหน่อยหน่อยก็เยอะอยู่ นี่คือลานหิน เธอเดินไหม เดี๋ยวตัดไป อีกที่หนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ลานหินปุ่มผาชูธงนะครับผม เดินไปเรื่อยๆเลย ทางเดินจะเป็นอย่างนี้ ธรรมชาติมากลมพัดโคตรเย็นเลยนะ ขอถ่ายข้างหน้านะ ไม่เอาละข้างหลัง เอ้ยไม่ใช่ ผมขอถ่ายกล้องหลังนะครับผม กล้องหน้าเราจะไม่ถ่ายแล้ว เพราะว่าทุกคนจะไม่ได้เห็นวิว ตัดไปที่กล้องหน้า นี่ครับผม อันนี้ทางไปผาชูธง เดินไป มันจะได้แบบ เท่ นี่นะครับ เป็นวิวของภูหินร่องกล้านะครับผม อันนี้คือเราแบบจะเดินลัดเลยใช่ไหม เย็นมากครับผม ตรงนี้นะ ลานหินปุ่มต้องเดินไปอีกนะครับผม อันนี้คือผมถ่ายแบบเก็บบรรยากาศให้นะ โคตรดีอะอยากให้ทุกคนลองมานะ คนที่ไม่เคยมานะครับ ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ลานหินปุ่มกับผาชูธงเลยนะครับผม Let's go ตอนนี้ก็อยู่ที่ ลานหินปุ่มแล้วก็ผาชูธงนะครับ เมื่อกี้ไปที่ สุสานนักรบนะครับ ไม่ได้ถ่ายนะครับผม บรรยากาศให้เกินก็เลยไม่กล้าถ่ายนะครับผม เดี๋ยวตัดไปที่กล้องหลังเลย ผมจะพาทุกคนไปดูลานหินปุ่มกับผาชูธงเลยนะครับผม ไป มาแล้วครับผม เราวาร์ปมาตรงผาหินกบนะครับผม เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลยนะครับ ผาหินกบ รูปทรงประมาณนี้เลย ไปกันต่อ Let's go มาแล้วครับผมวาร์ปมาไม่ได้วาร์ปหรอกมันอยู่ใกล้กันนะครับผม นี่นะครับผมผาหัวใจหินนะครับ <coughs> เขาก็จะมี บอกนะครับ นี่ จากธรรมชาติ กัดกรอบนะครับผม นี่ เป็น หัวใจ หินนะครับ ก็ เป็นตามที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็ดี ผมว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับต่างจังหวัด ที่แบบมี เขานะ พิษณุโลกก็เป็น หนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลย เพราะผมเป็นคนพิษณุโลกนะครับ เพราะผมอยากให้ทุกคนมาเที่ยวพิษณุโลกเยอะๆ ไปกันต่อ ว้ามาตรง ผา นคราชนะครับผมนี่ผานคราชนะครับผม นี่คือ ประวัตินะครับไม่เชิงว่าประวัติหรอก ในเชิงว่าแบบวิทยาศาสตร์นะอันนี้ในเชิงวิทยาศาสตร์ ส่วนอันนี้ก็ วิทยาศาสตร์เหมือนกัน ก็มีคำอธิบาย บอก ต่างๆนะครับ และนี่เป็นผา นาคราชนะครับผม สวยสวยงามมากๆ เกิดจากธรรมชาติแล้วก็อยู่ในธรรมชาตินะครับ ลองมาเที่ยวกันนะครับผม เดี๋ยวไปกันต่อครับ let's go ว้ามาอยู่ที่ เนินเราสู้แหม อุทยานนะครับ อยากให้กำลังใจเรา แต่ไม่รู้จะให้ยังไง เขาก็เลย ทำเนินนี้ขึ้นมานะครับ เนินเราสู้และเราก็ต้องสู้ครับ ก็ไปถึงผาชูธงให้ได้นะครับผม let's go ถึงแล้วครับ ลานหินปุ่มนะครับผม ในที่สุดก็ถึงนะครับผม ลานหินปุ่มเดี๋ยวข้ามสะพานนี้ไปอีกแล้วข้ามอีกนะครับผมก็จะถึงแล้วไปดูตอนที่ถึงเลยดีกว่า ถึงแล้วนะครับลานหินปุ่มนะครับ ลานหินปุ่มนะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นนะมันมีผู้พิชิตลานหินปุ่มนะครับผม หยุด ครับผมก็ เราเดินครบทุกจุดแล้วนะครับผม แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมา เพราะแบตจะหมดนะครับก็เลยเก็บแบตไว้ เดี๋ยวจะลงเป็นรูปให้ดูนะครับ ไปดูกันเลย ผมถึงแล้วทุกคน ผาชูธง ผมถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้เบบีผมเหนื่อยเลย ผมจะไปชูธง เมื่อกี้บอกว่า จะถ่ายเป็นวิดีโอไม่ได้ เปลี่ยนคำพูดนะครับผม ผมถึงแล้ว เป็นไง ชูธง จบภารกิจกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับเจอกัน EP หน้าครับ